สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้เข้าป่าหน่อไม้อีกละ แต่ว่าก็บ่ได้เอาถุงมาคือเก่า แล้วก็บ่ได้เก็บพร้อม ตรงนี้ ที่เคยมาเอาฮากเขาเนาะ เคยมาเอาฮากหน่อไม้ไปปลูกอยู่บ้าน กำลังขึ้นหลายเลย น่าหน่อไม้ เห็นกระต่ายหน่อยอะ เบิ่งเขาปลูกเขาเอาเหล็กมากันไว้เนาะ กันมันลาม เบิ่งกอหน่อไม้กับหน่อหน่อไม้ ออกไกลกันขนาด ทางนี้สีเขียวเนาะ อีกทางหลังนี่สิเป็นสีเหลือง อันนี้หน่อสีเหลือง ถ้าอยู่บ้านใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แล้วจ้ะ จะเป็นหน่อแบบนี้ นี่ เพราะมันเป็นหน่อไม้เหลือง ต้นเขาก็จะบ่ใหญ่คือหน่อไม้เหลืองบ้านเฮาเนาะ ป๊าด หน่อนั่นหน่อใหญ่คัก แต่ว่าสูงสูง ตอนนี้อยู่ในเมืองฮันโนเวอร์นะจ๊ะ อยู่ข้างๆอีเคีย ของมันเป็นของเมสเซอร์ เขาปลูกไว้ สะออนหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง ทางนี้สีเขียว ตรงนี้มันเป็นเหล็กกั้นเนาะ เนี่ย หน่อใหญ่พี่น้องเอ๋ย ประมาณหกเจ็ดหน่อ ก็ได้แกงหน่อยหนึ่งละ หน่อใหญ่ๆนะ แกงใส่ผัก มาหักเอาเด้อหน่อไม้ ผู้ใดอยากได้หน่อไม้นะ ทางนี้บ่กล้าหัก บ่ได้เอาแนวใส่มา ถ้าเอาแนวใส่มาก็คือสิหักอยู่ พาแสบมาเล่นในป่าหน่อไม้อีกแล้วมื้อนี้ เป็นดอกเป็นขี แล้วก็มีดอกไผ่ ต้นก็บ่ใหญ่แต่ว่าเวลาแตกหน่อแตกออกไปไกลกอให้พี่น้อง หน่อไม้ลาม บ่คือหน่อไม้บ้านเฮา ถ้าหน่อไม้บ้านเฮาทนหนาวคือพวกนี้ก็ไคอยู่เป็นตาปลูกอยู่เนาะ แต่ว่ามันบ่ทนติ เบิ่ง หลายคักพี่น้อง อ้าสะออนหน่อไม้ อันนี้จะเป็นไผ่ดำ เป็นไผ่สีดำ คน สวัสดีค่ะ หาเก็บ คนเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนหน่อไม้เด้พี่น้อง เบิ่งแหน่ หน่อใหญ่หาย น่าสิอยู่ข้างบ้าน ถ้าอยู่ข้างบ้านมาหอกหักเอาแล้วนี่ กำลังขึ้นก็มี กำลังขึ้นก็มี ใหญ่แล้วก็มี หลายยี่ห้อเลยอยู่นี่ หน่อไม้เหลืองหน่อไม้เขียว หน่อไม้ดำก็มี พู้นนะ ป๊าดบองบองนี่ เดี๋ยวมันก็จะละ ขยายออกมาฮอดพี่เนาะ บริเวณนี้ เบิ่งดูพี่น้องหน่อไม้ฝรั่งเกิดไก่กอขนาด เบิ่งหน่อไม้ดำ หน่อไม้ดำ จะเป็นสีดำ หน่อก็ดำ นี่หน่อใหญ่ สีดำ ผู้ใดมาหักไปแล้วพี่น้องเบิ่งนะ หน่ออ่อนๆ Kann die aber nicht stock im Auto, ne? จะเอาไม้ไผ่ว่าซั่น เบิ่งสะออนพี่น้องมีคนมาหักเอาแล้วเนาะ หน่อไม้แหม่ มีคนมาหักอยู่พี่น้องบ่แม่นว่าบ่มีคนมาหักเอาเด้อ แต่ว่าเราไม่ได้เอาถุงมา เราบ่ได้เอาแนวใส่มาคือตอนนั้นอีกแล้วพี่น้องเราก็เลยบ่ได้หน่อไม้ นี่เนาะมีคนมาหักเอา น่ะ มีฮอยเขามาหักเอานำ ทางในพุ่นหักเอาหน่อใหญ่ๆ โอ้ย มายามใดป่านนี้บ่เคยเอา แนวมาใส่จักเทื่อ เบิ่งมันจะพ่นเหล็กออกมาแล้ว เขาเฮ็ดเป็นหลายแบบเนาะ พ่อกับลูกย่างไปทางใดล่ะบุ อีแม่คาบาแต่หน่อไม้อยู่ สะออน ถ้ามันอยู่ไกลๆ นี่ โอ้ย ขี่จักรยานมาละ ไวๆ มาเอาหน่อไม้ไปแกงเนาะจ้ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาเบิ่งป่าหน่อไม้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ